ผมสวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยครับหนึ่งพากินครับผม วันนี้มีภารกิจเนาะ ต้องเรียนครับมีผึ้งหลวงเนาะเพราะว่า มี เดี๋ยวคุณครูเขาบอกกลัวจะมาทำลายเด็กน้อยกลัวจะมาต่อเด็กน้อยเนาะก็เลยบอกให้มาเอาเนาะ ก็ หลังค่อนข้างที่ใหญ่นะผมวิ่งมาดูแล้วเนาะ ไปครับผมนะครับอยู่ด้านหลังโรงเรียนครับ มันอันตรายเนาะเดี๋ยวมันจะ ตอดเด็กน้อย เนาะ ไปครับ ลมค่อนข้างที่แรงครับ อยู่ค่อนข้างที่สูงหน่อยนะครับ ครับ นู่นครับอยู่ข้างบนนู่นครับดำๆนู่นครับ เห็นไหมครับนู่นครับดำๆนู่นครับ นะครับ เดี๋ยวทำครบก่อนครับผมไปทำครบก่อนครับ เดี๋ยวครับนี่ครับรอแป๊บครับรอแป๊บ เราทำครบก่อนครับ นี่ครับอาวุธเราก็ เช่นเคยครับกากข้าวครับ กิ่งสะเดาวครับผม นี่ครับผม รอแป๊บครับรอแป๊บครับ คุณหัวนะครับดูครับ เชิงสูงคันนะครับนี่ครับ ค่อนข้างที่สูงครับ มีภารกิจครับผม ต้องออกจากโรงเรียน <laughs> รอแป๊บครับรอแป๊บทำครบก่อนครับ ครับผมทำครบก่อนนะครับผม เถิมไปเลย ไปลวดแล้วครับที่นี่ครับขึ้นไปสูง นี่ครับข้าว อย่าประมาทครับผมอย่าประมาทครับ คนเยอะเท่าไรยิ่งดีครับผม ยิ่งคนเยอะยิ่งดีครับ นี่ครับ อย่าประมาทเด็ดขาด ของอะไร มันประมาท ลวดนะครับนี่ครับ เกลือยานาง ทำเลย แต่งสวยๆด้วยครับนี่ ทำไมก็ได้ให้เป็นควนเยอะๆเนาะ ควนเยอะดีครับผม นี่ครับผมรอแป๊บครับ นี่ก็ต้องขอบอกขอ นั่นเพื่อนๆเนาะครับเนาะอย่าประมาทแล้วกันครับผมทำอะไรก็ช่างนะครับผม ครบนี่ครับทำใหญ่ๆไว้เลยครับนี่ครับ ทำใหญ่ๆไว้เลยครับไหนจะปลอดภัยครับ เน้นครับเน้นปลอดภัยครับ ครบนี่ต้องเป็นอันดับหนึ่งเลยเด้อครับ ครบ ทำดีๆครับ ห้ามดับเด็ดขาดเลยครับนี่ ผมก็ใช้ลวดเลยเนาะครับเนาะ ครับใช้ลวดขึ้นไปเลยครับ ครับพันรอบ ประมาทครับ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อย นี่ครับครบ สวยงามครับ ไปครับที่นี่ครับไปนู่นแหละครับที่นี่ครับ รอแป๊บครับผมไป ก็ได้ขึ้นมาถึง อันนี้แล้วครับผม แต่ปัญหามันจะติดอยู่ว่านี่แหละครับ กิ่งมันยื่นออกไปนี่ครับมันจะขึ้นยากครับผมกิ่งมันเล็กๆครับ นี่ครับ มันจะมีวิธีหนึ่งครับเดี๋ยวผม นี่มันจะมีกิ่งนี่ครับที่ทำให้เรายืน แต่ผมก็ไม่คิดว่าจะยืนได้ไหมเนาะ ต้องลองดูเนาะครับเนาะ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงครับรังนี้ครับ ไปครับขึ้นมาแล้วครับ นี่ล่างเฉยเลยแก พี่น้องเอ้ย เพื่อน
ไหล
เออ ไหลตก โอ้ วางไว้ เอาลงมาจ้ะ ตกแตกเฉยเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เออ เออ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ครับ มันเชิงล่างเนาะ ล่างล่างครับ นู่นครับ รังอยู่ข้างบนนู่น ล่างออกมาไม่ได้ โอเคครับ หมานครับ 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 แตกเฉยครับ ตกลงมาแตก กิ่งมันยื่นหม้อโพดเนาะ อ่ะ นี่ครับผม ไงก็ฝากติดตามนะครับผม หนึ่งพากินครับผม หมานครับ